สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน เรื่องงานก็เรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก อาจจะเจอประเด็นดราม่าบ้างเล็กน้อย ให้หนักแน่นนะคะ อย่าหูเบา ให้ปิดหูปิดตา ใครจะพูดอะไรจะว่าอะไรก็อย่าไปใส่ใจค่ะ สำหรับคนที่ทำงานค้าขาย หรือเป็นเซลล์ ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ให้ออกไปหาลูกค้าค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดขายได้นะคะ การเงินค่อนข้างอยู่ในช่วงวิกฤตเลยค่ะ มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นปัญหาที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเรื่องของหนี้สิน หรือเรื่องของภาระต่างๆที่เราเคยไปสร้างไว้ และติดตามตัวเรามานะคะ โดยที่เรายังเคลียร์ไม่ได้ ให้พยายามสร้างวินัยทางการเงินให้ดีค่ะ จัดการควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดี พยายามหาช่องทางการเงินใหม่ๆ แล้วก็เคลียร์หนี้สินเดิมให้จบนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาที่ค่อนข้างหนัก แต่ถ้าคุณมีสติจัดการไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน คุณก็จะสามารถผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งไม่เราก็เขาอาจจะมีการคุยอยู่กับหลายคน หรือส่วนใครที่กำลังมีปัญหา แนะนำว่าให้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผล จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้ ก็ให้คุยเรื่อยๆกันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวนะคะ สุขภาพ ระวังการปวดแข้งปวดขา เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเล็กๆน้อยๆค่ะ โชคลาภ ไม่มีวี่แววให้เห็นเลยค่ะ มีแต่ความเจ็บตัว ผิดหวัง มีแต่ความเจ็บปวด แต่ถ้าใครเป็นคนชอบความเจ็บปวด ชอบผิดหวังซ้ำๆ ก็เชิญได้ค่ะ ตัวเลขของคุณคือเลข ห้า และเลข เจ็ด และตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความรักความผิดหวังของคุณค่ะ